เมื่อกี้เนี่ยเราผ่านวัดผ่านตลาดกันมาด้วยนะโอ้แล้วกว่าจะมาถึงตรงนี้นี่ขับเหนื่อยกันหรือยังเนี่ย
เหนื่อยแล้วพี่เพชรก็หายน้ำจะแย่แล้วอ่ะ
โหยขับอีกนิดหน่อยได้ไหมอะพี่เพชรยังสนุกอยู่เลยอะโอ้ถ้างั้นเราก็ไปหาร้านน้ำกันก่อนก็ได้นะเอาไหม
เอาค่ะ
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง
โอ๊ยเฮ้ย
น้ำอะไรเนี่ย
มีอะไรให้ดื่มสดชื่นไหมครับ
มีครับมีเยอะเลย
เอาอันนั้นก็ได้ครับ2 ขวดครับผม หยิบมาเลยครับเฮ้ยไปพวกเราร้อนๆไปนั่งกินกันดีกว่า
มันเป็นเบียร์หรือเปล่าอ่ะ
โอ้โห ไกก้าครับนี่ น้ำอะไรครับ
นี่คือ craft soda เด็กก็กินได้กินแล้วดี
สีมันแบบเหมือนเบียร์นะ
ใช่ครับ
แต่ไม่ต้องตกใจไม่มีแอลกอฮอล์เด็กๆกินได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ขอ4 แก้วเลยครับผม เอาใครจะเป็นผู้โชคดีได้แก้วนี้ครับ <laughs> เอาแจกเพื่อนเลยแจกเพื่อนเลย
แล้วถ้ามันมีฟองแก๊สอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่กัดกระเพาะเหรอ
ไม่อันนี้ทำจากธรรมชาติไม่กัดกระเพาะกินแล้วดี
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่เพชรเป็นคนเปิดให้เองกินได้หรือเปล่าแล้วก็อร่อยแค่ไหนนะฮะนี่เลย เฮ้ย อร่อย
จริงเหรอ
จริง ลองเลยเนี่ยกินเย็นๆสดชื่นมาก
อร่อยจริงๆด้วย
เป็นไง
อร่อย
ดีนะดีนะรส
เลมอนนิดนึงมันคือ craft soda ที่ทำมาจากพืช
ฮะ
ฮะ นี่นะพืช
พืชทำโซดาทำมาจากพืชได้ด้วยเหรอ
มันคือกลิ่นของกระวาน อยากลองทำไหม
อยาก
เราเลือกรสชาติได้ด้วยนะ
โอ้โหทุกคนครับที่นี่เนี่ยมีโซดาเนี่ยที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับผมเพราะว่าที่นี่นะฮะไม่ใช่โซดาธรรมดาครับรสชาติพิเศษด้วยเพราะว่าที่นี่คือคราฟต์โซดานั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปดูวิธีการทำว่าคราฟต์โซดาเนี่ยทำยังไงที่นี่เนี่ยเลือกวัตถุดิบได้เองด้วยนะแต่จะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเราตามน้องเรนเจอร์แล้วก็ตามน้องไกก้าไปชิมแล้วก็ไปทำกันดีกว่าครับ
เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงห้ามเด็กดื่มน้ำอัดลมหรือจะเก็บไว้กินเองหรอ หายากหรอ หรือว่ามันไม่มีประโยชน์มีแต่โทษจริง No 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 ไม่ใช่ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว สาเหตุมันอยู่ตรงนี้ กระเพาะของผู้ใหญ่และเด็กนั้นไม่เหมือนกัน มาจะเล่าให้ฟัง กระเพาะของผู้ใหญ่และเด็กต่างกันที่ขนาดและการตอบสนองต่ออาหาร ผู้ใหญ่กินไปเท่านี้อาจจะไม่เป็นอะไรเลย แต่ถ้าเป็นเด็กแล้วก็โดนเล่นงานแน่ๆ แล้วในน้ำอัดลมก็ยังมีส่วนผสมเป็นน้ำตาลสูง มีสารแต่งกลิ่น สารปรุงรส แถมมีสารกันบูดที่ช่วยยืดเวลาอายุการเก็บรักษาให้ได้นานหลายปี ผู้ใหญ่ที่กระเพาะแข็งแรงแล้ว กินเข้าไปก็อาจจะไม่เกิดอันตรายเท่ากับเด็กที่กระเพาะยังเติบโตไม่เต็มที่ แตกต่างจาก craft soda ที่ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ สร้างความหวานและความเปรี้ยวที่คัดสรรเองได้อย่างสมดุล ไม่มีสารกันบูด สร้างสุขภาพที่ดีแถมยังซ่าสดชื่น
ชื่นใจ
เห็นแบบนี้แล้วพวกเธอล่ะอยากทำ craft soda แบบไหนกันบ้าง
ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ ฉีดข้างนอกนั่น
อ่า
พอเราฆ่าเชื้อที่ขวดแล้ว แล้วก็จะเอาน้ำเปล่าใส่ลงไป ต้องเป็นน้ำที่เปิดขวดใหม่หรือน้ำที่ฆ่าเชื้อแล้ว 150 ซีซี
โอเคครับเทเลยเดี๋ยวพี่เพชรดูเอง
150 ซีซีก็เท่ากับ 1 โหล
โอเค ตรงต่อเลยครับ
ทีนี้เราจะมาใส่น้ำตาลกันจากอันนี้ก็ได้ น้ำตาล 5 กรัมเนี่ยต่อ 1 โหล
5.0 แล้ว 5.0 แล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค 5.0 แล้ว
โอเค 4.1 เอ้ย 4.0
พอเขย่าจนน้ำตาลละลายเสร็จแล้ว เอาขิงมาหั่น
เอาอันนี้ออกก่อน
30 กรัมต่อ 1 โหล พระเจ้ารู้จักเพราะว่าเมื่อก่อนผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าน้ำอัดลมไม่มีประโยชน์อยากกินเกก้าก็เลยอยากลองทำก็เหมือนอยู่นะคะแต่ว่าวิธีทำมันไม่เหมือนแค่รสชาติมันคล้ายๆมันก็สามารถปรุงเองได้ทำยากนิดหน่อยครับเมื่อก่อนก็กินแต่โคลาแต่ว่า หลังจากที่รู้จักก็ยังไม่ได้กินโคลาอีกเลย ทีนี้เราก็ทิ้งไว้ 7-10 วัน
7 ถึง 10 วัน
ถ้างั้นเดี๋ยวเรนเจอร์ครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เรายังมีที่เราเคยทำไว้ก่อนนั้น
อ๋อคืออันนี้เหรอ
โอ้
เดี๋ยวไว้อันนี้คือผ่าน 7-10 วันเรียบร้อยแล้ว
สีไม่เหมือนกันดูเหมือนอันนี้มีฟองขึ้นแต่อันนี้ไม่ยังไม่มีเล่ย
ใช
สีก็ดูเปลี่ยนไปนะดูสิ
ใช่แล้วก็มีฟองขึ้นตรงนี้ด้วย
ต่อไปเราจะปรุงน้ำกันเดี๋ยวเราจะให้พี่ต๊อกมาสอน
โอเค ต๊อกสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต๊อกตรงนี้เลยครับผม
ได้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโคล่ากันนะครับเริ่มจากลูกจันป่นก่อนก็ได้ครับลูกจันป่นใช้ที่ 3 กรัม
ค่อยเทนะ
3.1 เอ้ได้แล้ว
โอเคได้
อบเชย
2 2 2.9
3 กรัม
3.0 เอ้
3.0 เป๊ะ
โอ้เป๊ะมากมีเมล็ดผักชี2 กรัมครับ
อ่ะ
0.0เย่
นี่ก็มาบดครับ
โอ้เป็นเครื่องบดเหรอคะ
ใช่ครับตัวนี้เป็น grinder นะครับเป็นเครื่องบด แล้วก็จะใส่รวมกันกับเครื่องเทศนะครับ ต่อไปพี่อยากให้หั่นขิงอีก3 กรัมครับ
อ่ะโอเค
โอเคครับครับต่อไปเราจะใช้เป็นเปลือกส้มเปลือกเลมอนและเปลือกมะปี๊ดนะครับเราจะสไลด์จะเรียกว่าไงเนี่ยจะเรียกว่าฝานเอามาแต่ส่วนที่เป็นสีส้ม
ฝาน
อันนี้เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บเอาไว้
อ่ะชึบ
ต่อไปก็เป็นเลมอนเหมือนกันเอาแค่พอหมดนะลูก
ชึบ
ครับมันดูแข็งกว่า
แข็งกว่าด้วย นี่ช่วยคุณแม่ที่บ้านทำกับข้าวปะเนี่ยทำไมเหมือนแบบใช้มีดเก่งจังเลยอ่ะ
พอดีชอบทำอาหารครับ
อ๋อ
โอ้ยากมากเลย
เลยนะ
อันนี้ต้องเอาไปคั้นไหมครับ
ต้องเอาไปคั้นด้วยเช่นกันครับ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลหนองบัวนะครับ100 กรัมครับ
โอเค
โอเค
การปรุงของเราคือต้องการจะดึงอโรมาหรือว่ากลิ่นน้ำมันหอมระเหยโดยการใช้ความร้อนไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเดือด 100% นะครับใส่เปลือก ของส้มนะครับเลมอน รอครับ
หอมมาก
เห็นไหม ถ้าพอได้ปั๊บใส่น้ำตาลเลยครับ
เตรียมอันนี้ไปเลย ว้าว โอ้โหละลายเร็วมากอะตอนนี้ไม่เหลือแล้วอะ รู้สึกว่าหน้าตาน้ำคล้ายๆกับสีดำๆเหมือนโคลาแล้ว
คล้ายๆโคลา
มันน้ำเก๊กฮวย
พี่ต๊อกว่าละลายหมดแล้วนะ
พอแล้ว
โอเค
เริ่มเป็นโคลาแล้วเหรอครับ
เหมือนแล้วอ่ะโอ้
เราจะเทน้ำเหล่านี้กลับมาลงในเหยือกครับ ตรงก้นตะกอนของหม้อเราจะไม่เอานะครับเพราะว่า มันจะเป็นตะกอนในเครื่องดื่มดูไม่น่าดื่มครับ ผมก็เลยจะใส่น้ำผลไม้ลงไปนะครับ
โห
เปลี่ยนสีเลยอะ
สีสวยมาก
น่ากินไหม
น่ากิน
โคลาอันนี้เราจะเอาลงขวดกันแล้วนะ
แต่เราต้องฆ่าเชื้อขวดก่อน
แต่ทีเนี้ยถูกต้อง โยนลงไปเลยแล้วก็เราทำให้มันกดเอามือกดลงไปอันนี้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อฟู้ดเกรดนะครับทำจากกรดของผลไม้
โอ้ ว้าว
ง่ายไหม
สุดยอด
ง่ายไหม
โอ้
<laughs> เราจะใส่แค่ ใกล้ๆกับคอขวดพอประมาณระดับนี้นะครับ
นิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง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 พอ
เหลืออีกก็คือเรายังไม่ได้ใส่เชื้อลงไปถูกต้องไหมครับ ดึงออกมาสุดเซลิงเลยครับ
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยครับแล้วก็ปิดฝาครับปิดให้พี่ต้องหน่อยได้ไหม อันเนี้ยเราได้โคล่าแล้วนะแล้วเราก็ใส่เชื้อจุลินทรีย์เข้าไปแล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้เราต้องรอ 3-5 วันถึงจะพร้อมกินนะครับ
แล้วทำไมขวดแบบนี้ครับทำไมมันตอนที่เรากินเมื่อเช้าครับสีมันไม่ได้ใช่อย่างนี้เลยนะครับทำไมมันเปลี่ยนเหรอครับ
คืออย่างนี้ครับอันนั้นจะเรียกว่าการ force carbonation คือต้องใช้เครื่องมือนะครับในการที่จะอัดก๊าซลงไปส่วนอันเนี้ยเราใช้จุลินทรีย์ในการให้ก๊าซครับ
craft soda แบบนี้คือการใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อัดเข้ากับน้ำหวานหรือน้ำผลไม้ที่เราเตรียมไว้บ่มและเติมความฟู่ของน้ำจนกลายเป็นน้ำหวานโซดาที่ให้ความสดชื่นก่อนที่จะนำขวดที่บรรจุโซดาได้ก็ต้องทำการพาสเจอไรส์โดยการแช่น้ำร้อนในอุณหภูมิ 80 องศาเป็นเวลา 5 นาทีความร้อนที่กระทบกับขวดก็จะช่วยฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่จะทำให้เครื่องดื่มเสียออกไปนอกจากนี้การใช้ขวดสีน้ำตาลที่กันแสงแดดก็จะช่วยเพิ่มอายุของคราฟต์โซดาได้นานขึ้นเป็นเวลาถึง 1 ปีโดยไม่ต้องใส่สารกันบูดเลยล่ะครับ
โอ้ เดี๋ยว 3-5 วันก็จะเป็นแบบนี้
อืม อร่อยนะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ซ่าแซ่บ
ชน
อร่อยอ่ะ
มันซ่าแล้วมันก็รู้สึกดีอะค่ะมันอร่อย
craft soda ดีต่อสุขภาพมากกว่าน้ำอัดลมเพราะว่าน้ำอัดลมเขามีใส่สีใส่กลิ่นแล้วก็น่าจะใส่วัตถุกันเสียค่ะมีน้ำตาลที่เยอะด้วยค่ะ
คล้ายๆกับว่าเหมือนเรากินโคลาที่เราซื้อแต่มันเหมือนเขาเอาสมุนไพรเยอะๆมันทำให้รู้สึกว่ามันมีหลายรสชาติแล้วก็มันดูแปลกใหม่ครับ
มาลองใช้2อย่างนี้ ยีสต์ vs น้ำตาล ผสมยีสต์เข้ากับน้ำตาลที่มันชื่นชอบ ปลุกให้ยีสต์ตื่นขึ้นมาทำงานด้วยการเทน้ำอุ่นลงไป อันนี้ท่าทางจะมีแก๊สเยอะเลยอะ ลองเอาลูกโป่งมาครอบขวดยีสต์ดู โอ้โห พองขึ้นแล้วโอ้แก๊สเยอะใกล้เคียงกับโซดาเลยนะเนี่ย มาดูกันต่อการสร้างฟองแก๊สแบบอภิมหามหึมาอลังการด้วยสารเคมี ใส่สารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ผสมกับน้ำยาล้างจาน ใส่สีผสมอาหารสวยๆลงไปด้วย แล้วมาทำการละลายสารโพแทสเซียมไอโอไดด์ไว้ เมื่อส่วนผสมพร้อมก็นับถอยหลัง การเกิดแก๊สนั้นมักจะเกิดมาจากปฏิกิริยาทางเคมี ไม่ว่าจะเป็นแก๊สชีวภาพจากสิ่งมีชีวิต อย่างการหมักจุลินทรีย์ การใช้ยีสต์ หรือแม้แต่แก๊สที่เกิดจากมูลสัตว์ และแก๊สที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาทางเคมี อย่างเช่น กรดกัดกร่อนผงฟูทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือเกิดสารโพแทสเซียมไอโอไดด์ที่ทำให้สารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์คายแก๊สออกซิเจนออกมาเป็นจำนวนมาก จนเกิดเป็นฟองฟู เราจะเห็นว่าปฏิกิริยาจากสารเคมีอย่างหลังนั้นมีความรุนแรงทำให้เกิดแก๊สจำนวนมาก เพราะฉะนั้นการเลือกใช้แก๊สที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตอย่างจุลินทรีย์หรือว่ายีสต์จึงเหมาะกับการนำเอามาทำเป็นของกินมากกว่า เอามาทำเป็นโซดาซู่ซ่าได้ปลอดภัยกว่านั่นเอง
ทุกคนครับตอนนี้นะฮะพี่เพชรกับเหล่าเรนเจอร์เนี่ยนะครับผมมากันที่ตลาดประจำตำบลบางสะเกล้าครับเพื่อมาหาวัตถุดิบครับกลับไปทำคราฟต์โซดาสุดพิเศษ 2 รสชาติ ในแบบฉบับของตัวของเรนเจอร์เองเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้รสชาติอะไรกลับไปฝากคุณผู้ชม แล้วก็ฝากทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตามมาเลยครับ
Fresh จริงๆเราค่อย
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้อยู่ค่ะ
อ่ะลองลุยเลย
เราคิดว่ามันต้องมีแอปเปิล
เอ๊ะเขาบอกว่าสีด้วยใช่ไหมเอ๊ะ
แต่แอปเปิลก็มีกลิ่นด้วยนะ
ที่ สีสดใสคิดว่าเป็นแก้วมังกรไหมแบบสีชมพูม่วงๆอย่างเงี้ย
เป็นเปลือกของแก้วมังกร
เออก็ดีนะ
เราคิดว่าเราจะมีส้มกับมะนาวเป็นน้ำมันหอมระเหย คนจะได้แบบพอเปิดมามีกลิ่นหอมจะได้อยากกิน ฉันคิดว่าเราเอาแอปเปิลอะไปเป็นส่วนผสมของน้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำตาลเสริมไปด้วย
พี่ว่าใช้แอปเปิลก็ได้แต่ว่าถ้าให้มันมีรสเปรี้ยวเราก็ใส่ส้มเพิ่มได้ด้วย
งั้นตกลง
แล้วก็สับปะรดได้ไหม
เรามีสับปะรด
ส้มจี๊ดก็ได้นะเอามาคั้นน้ำได้นะได้
ได้ เดี๋ยวว่า70 กรัม โอเค เราคิดว่าขวดที่2จะมีน้ำมันหอมระเหยมาขวดที่1ดีไหม
ก็ดี
ก็ดีนะ
เปิ้ลก็มีความหวานความเปรี้ยวอยู่โอเคก็จะมีประมาณนี้นะ เปลือกส้มกับเปลือกมะนาวโอเค
เอามาสับปะรด
พี่คะสับปะรด1ลูกเท่าไหร่คะ หนูขออีกลูกหนึ่งค่ะเอาไปเลย
มาปีสักประมาณ10 กว่าลูกก็น่าจะพอนะ
เอาส้มด้วยส้ม
เอาส้มด้วยเอาสัก4 ลูกไหม
อีกลูกหนึ่งโอเค ขอมะนาว40ค่ะ
เนี่ยมันมีสองต้นนะหนูจะเอาต้นไหนคะ
อ๋อ1 ต้นค่ะต้นนี้ค่ะ2ลูกกี่บาทคะแอปเปิ้ล
โอเคครับ
ก็ 20 บาท
โอเคเอา
อ๋อ3ลูก20เอา3ลูกไหม
สามลูกเลย
ขอ20บาท
เดี๋ยวเราทำแอปเปิลให้นะ
โอเคส่วนเราทำสับปะรดมา ล้างส้มด้วยนะ
เอามาปีนเพิ่มไหม
มาปี3ลูกเนาะ
อันนี้เราต้องเอาไปล้างใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค เสร็จแล้วก็ปอกตาเนาะ
เหลือครับเหลือครับ
อีกลูกยังไม่ได้ล้างนี่
อือฮึเดี๋ยวเราค่อยล้างไงเพราะเราลองลูกนี้กันเนาะ
อะไรนะ
ขอมีดหน่อย
มีดค่ะ
thank you thank you
หรือว่าต้องเข้าไปอีกลึกอีก
ออกมาแล้ว พี่จัสมินพี่เอาอันนี้เอาไปล้างแล้วก็ทำต่อได้เลยนะ
125.7
ได้นะ
งั้นเราก็ใส่นี่ลงไปเลยเนาะ
น้ำเดือดยัง
เดือดแล้ว
ก็ร้อนๆแล้วแหละโอเคใส่เลย ชื้อ
ลุย
น้ำนี่นะน้ำตาลเริ่มละลายแล้ว
กลิ่นยังน้อยไป
ต้องรอเธอลองดม พอลองดมว่าได้ไหมโอเคได้
ได้ จริงๆก็
ยังไม่พอ
ยังไม่พอแต่ต้องมีกลิ่นเยอะกว่านี้
เฮ้อย่าลืมจับอันนี้ไว้ด้วยค่ะ
มาดูซิจะเปลี่ยนแปลงไหมโอ้โห พองฟูเลย
โอ้น่ากินนะดูสิ
ลงแล้วนะ
แล้วก็ใส่น้ำตาลเลยนะ โอเคน้ำตาลมาแล้วจ้า
โห
เราให้น้ำตาลละลายก็เสร็จแล้ว เดี๋ยว น้ำตาลละลายยัง ดูก่อน โอเค1 2 3
ปิดไฟก่อนนะ
ปิดไฟก่อนแล้วค่อยเท
พี่เพชรมาแล้วคร
หอมมากเลยหอมหอมั
บโอ้โห วางก่อนเลยครับพี่
อ๋อพอดีเลยครับ
โอเคมา
โอ้หนักอยู่นะคะเนี่ย
หนักไหมพี่เพชรทำให้มา
ขอช้อนคนหน่อยค่ะ
ค่อยๆนะ
นี่คือการลดอุณหภูมินะครับ
โอเคระหว่างที่เรารอการลดอุณหภูมิเนาะไหนใครอธิบายพี่เพชรฟังหน่อยว่านี่คือน้ำที่ชื่อว่าอะไรแล้วก็ส่วนผสมคืออะไรบ้างครับ
นี่คือน้ำที่ชื่อว่า
K D K R
สรุป KD หรือ KR
KR
KR อะไรเอ่ย
สับปะรดมิกซ์
ฝั่งนี้เป็นน้ำแอปเปิลค่ะ ชื่อ AP โซดาครับ
AP โซดาครับ
ส่วนผสมหลักเป็นแอปเปิลค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็เราต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับ ในการที่ทำให้อุณหภูมิของเขาลดลงอะ
อันนี้แค่เราแค่ทำอยู่ในอุณหภูมิห้องก็เพียงพอครับ พอชิมปั๊บ เราก็จะใส่ขวด แต่ขวดเนี้ยจะไปแช่น้ำแข็งให้เย็นจัดเลย แล้วเราจะมาอัดก๊าซกัน
พวกเราชิมกันก่อนดีไหมครับ
ดีเลยครับ เอาช้อนตักใส่แก้วเลย ไกก้าตักให้หน่อยครับ
โอเค พี่เพชรได้ความรู้สึกแรกแล้ว
พี่ต้องได้ชิมของ AP เนาะสิ่งที่ได้ความ citrus จากส้ม นะครับ แล้วก็เปลือกส้มมาปี๊ดชัดเจน ส่วน flavor หรือรสชาติที่ได้เนี่ยพี่ต๊อกได้เป็นแอปเปิล ตรงนี้ balance ดีเลยนะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ balance ดีเลย อยากขอชิมของ KR หน่อยสิ
ลอง KR สิครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ โห อันนี้ก็สดชื่น ได้ความเป็นสับปะรดได้ความเป็น tropical จ๋าๆเลย ผลไม้เมืองร้อน
แต่พี่เพชรเนี่ยชิมคนเดียวกับพี่ต๊อกชิมมันยังไม่พอครับน้องๆครับ เราจะต้องลงสนามจริงด้วย โดยการที่เราจะนำเครื่องดื่มสุดพิเศษนี้สูตรใหม่นี้ของคราฟต์โซดาไปให้พี่ๆที่ตลาดกิน
ลุย
โอเคครับ ไป
ผมชอบตรงที่ว่ามันมีความซ่าและก็รสชาติเหมือนแอปเปิ้ล มีกลิ่นหอมนิดๆ
ขอให้ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปก็จะขายดีนะ ได้รสอย่างเงี้ย
ขอให้พัฒนาให้ดีขึ้นไปนะครับ
สดชื่นเลยสดชื่นอร่อยเลย
สดชื่นอร่อยลองจิ้มอีกที
ขออนุญาตเผื่อใจให้สับปะรดด้วยได้ไหมครับผมขอลองชิมอีกนิดนึง
มาสนุกคิดกันต่อกับกิจกรรมนี้คราฟต์โซดาของ Rangers ทางบ้านจะมีรสชาติเป็นยังไง ใช้ความหวานและความเปรี้ยวจากอะไร ออกแบบรสชาติของคราฟต์โซดาในสไตล์ของตัวเอง แล้วส่งรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอ พร้อมคำอธิบายผลงานของน้องๆ เข้ามาอวดกันได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers ผลงานที่สร้างสรรค์โดนใจ 3 คนแรก จะได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้าสะพายหลังสุดเท่จากทางรายการ เอาไว้ใส่ไปออกตะลุยโลกกว้างกันได้เลย
แก้วมังกรนี่สวยนะเนี่ยโอ้อยากกินไหม อยากกินใช่ไหมถ้าอยากกินมาตรงนี้เลย และนี่คือปฏิบัติการสนุกๆที่เกิดจากความคิดอันยอดเยี่ยมของเหล่าเด็กๆที่น่าทึ่งและก็น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับคราวหน้าครับเหล่าเรนเจอร์จะไปบุกตะลุยค้นและไประดมกำลังความคิดสนุกๆกันที่ไหนอย่าพลาดนะครับถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็น Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด เย้